ราคาถูกสุดๆ เราขายเพียง 180,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะผมราคานี้โคตรจะถูกถูกมากๆเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผม อยู่กันในช่วงรถเด่นเพชรคาร์เซ็นเตอร์ สำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่าผมมีรถเก๋งแบบแฮชแบ็ก5ประตูที่ราคาถูกสุดๆเลยวันนี้นะ ใครที่ต้องการหารถไว้ใช้ช่วงปีใหม่ หรือเอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัว คุณลองดูคลิปวันนี้เลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจัดมาให้คุณลูกค้าเลยผ่อนเพียง 3,500 บาทเท่านั้น ถ้าไม่เชื่อต้องไปติดตามชมคลิปกันนะผมวันนี้ผมเอาเจ้า Ford Fiesta 1.5 Trend ปี 2011 คันนี้บอกเลยว่าสวยอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปกันได้เลยครับสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Ford Fiesta นะครับผม 1.5 Trend ปี 2011 บอกเลยว่าเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่สวยออปชั่นดีเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยผ่อนสบายๆ 3,500 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ คันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะผมสีสวยเลย สีเดิมบางเฉียบเลยนะผมเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผมสีนี่บอกเลยว่าแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมสวยมากๆเลยคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าดวงใหญ่แบบ multi-reflector นะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะผมมีที่ครอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียมด้วยกระจังหน้าสีดำนะตัดกับสีบรอนซ์ถือว่าสวยเลยนะผมรูปร่างดีไซน์นี่ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยแล้วก็รถบอกเลยว่าสวย clean สุดๆเลยนะครับผมสภาพนี่คันนี้บอกเลยว่าเอี่ยมสะอาดมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราดูด้านข้างรถกันต่อเลยนะครับ สำหรับด้านข้างรถนะต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผมตัวนี้ก็ดีไซน์มาได้อย่างลงตัวนะครับผมตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กคู่ตัวเลยนะเดิมๆจากโรงงานเลยนะขอบ 16 นะมาพร้อมกับยางปีใหม่ๆใช้ไปยาวๆเลยนะผมคันนี้ก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมด้านข้างก็ติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยแบบ 40-60% นะครับผมคันนี้ก็สวยเลยนะครับผมเบ้ามือจับนี่ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมรถเรารับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะผมเดี๋ยวเราเปิด รอยแต้มรอยอาร์คข้างประตูให้ดูเลยว่าเฮ้ยรถคันนี้เนี่ยมันสวยเดิมขนาดไหนนะผมเดี๋ยวดูได้เลยนะนี่ครับรอยแต้มรอยอาร์คเดิมนะครับผมจากโรงงานสวยๆเลยรับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะผมรอยอาร์ครอยแต้มเดิมฝาประตูเดิมนะน็อตบอกเลยว่าแทบไม่มีขยับเลยนะ นี่ฮะหน้าหลังเหมือนกันเลยทั้งสี่ด้านต้องเหมือนกันแบบนี้นะเรารับประกันอยู่แล้วว่ารถร้านเราเนี่ยสวยมาพร้อมกับราคาที่คุ้มค่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราดูด้านท้ายรถกันต่อเลยนะครับสำหรับด้านท้ายรถต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผมตัวนี้ก็ไฟท้ายนะครับผมดวงใหญ่เลยมีไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะผม มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะผมคันนี้นะ เสริมความปลอดภัยให้ลูกค้าตลอดการเดินทางนะ ด้านหลังก็จะมีแบบไล่ฝ้าด้วยนะผมตัวนี้นะ เวลารถเรามีฝ้าตัวนี้มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะ โลโก้ Ford มีอยู่ครบนะผม Fiesta ครบเลยนะ คันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นแบบ hatchback 5ประตูนะ สามารถเปิดประตูที่ 5 ได้แบบนี้เลยนะผมแล้วก็กว้างขวางมากขนสัมภาระได้มากมายเลยนะผมแล้วก็ด้านท้ายรถนี่บอกว่าเดิมมากๆนะ รอยแต้มรอยอาร์คเดิมจากโรงงานนี่ไม่มีขยับเลยนะครับผมนี่ฮะสวยๆเลยนะ แล้วก็น็อตฝาท้ายนี่ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยขยับเลยรับรองว่ารถคันนี้สวยมากเลยนะผมใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนี่ Ford Fiesta คันนี้ถือว่า โอเคคุ้มค่ากับราคาที่ผ่อนสบายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับ สำหรับภายในผู้โดยสารโอเลยว่าโอ้โหคันนี้นี่เอี่ยมสะอาดมากเลยนะครับผมด้านท้ายรถนี่กว้างขวางมากเข้าออกได้อย่างสบายเลย แล้วก็นั่งได้หลายคนมากๆนะครับผมตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับผมมีลวดลายให้ด้วยนะ เบาะแบบว่าใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะ รอยขาดอะไรนี่ไม่มีเลยนะผมแล้วก็ฟองน้ำยังแน่น ๆอยู่เลยนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหภายในนี่สะอาดมากนะครับคันนี้นะสวยมากเลยนะครับผมด้านท้ายนี่ก็บอกเลยว่าโอ้โหกว้างขวางมากนั่งได้อย่างสบายเดินทางไกลสบายอย่างแน่นอนนะไปกันได้หลายคนนะครับผมคันนี้นะ เรามาดูที่ฝั่งห้องผู้โดยสารด้านหน้าบ้างนะครับผมก็ตัวนี้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับผมด้านหน้าก็โหเอี่ยมสะอาดเลยนะกุหลังคานี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะผมสวยๆเลยคอนโซลสวยนะวิสัยทัศน์ในการมองนี่บอกเลยว่าเห็นได้อย่างชัดเจนนะคันนี้มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมออปชันที่ให้มานี่ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะผมตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเล่นแบบวิทยุ CD MP3 นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับแอร์แบบ manual นะผมปรับอุณหภูมิที่มือนะ ปรับระดับความเย็นได้แล้วก็ปรับ heat ได้ด้วยนะผมตัวนี้เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติเลยนะครับผมรถสวยมากเลยพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะผมสวยๆเลยมาพร้อมกับนี่เลยถุงลมแอร์แบ็กที่พวงมาลัยด้วยนะครับผมระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะผมคันนี้สวยมากนะ เลขไมล์วิ่งเพียง 140,000 กิโลเองนะผมไมล์จริงไมล์แท้อย่างแน่นอนนะรับรองว่าขายได้คันนี้ไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์เจ้า Ford Fiesta คันนี้นะผมจะได้เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะผมขนาด 1,600 cc นะคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว 122 แรงม้าเลยนะบอกเลยว่าเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมไม่มีการทำเครื่องไม่เคยติดแก๊สอย่างแน่นอน 100% เลยนะผมแล้วก็คันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะผมได้เครื่อง 1,600 cc ด้วยนะครับผมคันนี้นะอัตราเร่งดีอย่างแน่นอนนะครับผมคันนี้นะผมต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยเดิมมากเลยนะน็อตแทบมีขยับเลยนะครับผมคันนี้นะพวกรอยแต้มรอยมาร์กเดิมจากโรงงานมีอยู่ครบเลยนะครับผมตัวนี้ ถังพักหม้อน้ำก็ยังใหม่ๆเลยนะผมสวยมากคันนี้นะน็อตฝากระโปรงนี่แทบไม่มีขยับเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยมากเลยนะเครื่องยนต์ก็เดิมๆนะผมอัตราเร่งดีอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคาและโปรโมชั่นประจำวันนี้กันเลยนะครับผมไปเลยครับสำหรับเจ้า Ford Fiesta คันนี้บอกเลยว่าออปชันที่ให้มานี่คือว่าถูกใจอย่างแน่นอน วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษเลย อย่างที่บอกไปวันนี้นะ ราคาถูกสุดๆ เราขายเพียง 180,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะผมราคานี้โคตรจะถูกถูกมากๆเลย มาพร้อมกับคันนี้จัดไปเลย ออกรถใช้เงิน0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันภัยทุกอย่างเราจัดให้ฟรีหมดเลย ออกรถไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ผ่อนเพียง 3,500 บาทเท่านั้น โอ้โห ผ่อนถูกกับมอเตอร์ไซค์อีกนะผม แต่ได้รถเก๋งสภาพดีๆ แบบนี้ไว้ใช้งาน ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ยังไม่พอนะผมเรารับประกันเครื่องยนต์ เกียร์ เฟืองท้ายให้อีก 1 ปีเต็มหรือ 30,000 กิโลเมตร จัดไปเลยนะผม ยังไม่พอเราแถม W Smart นะผม บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ไม่ว่ารถคันนี้จะไปเสียที่ไหนทั่วประเทศไทย เรามีบริการรถยก รถลากไปให้คุณลูกค้าทั่วประเทศไทยให้อีก 1 ปีเต็มๆนะ บอกเลยว่า โอ้โห โปรโมชั่นนี้โคตรคุ้มเลย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานที่ผ่อนสบายๆ จิ๊บจิ๊บแบบนี้นะ จัดไปเลยคันนี้นะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ จะได้เอารถดีๆ แบบนี้มาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะ จะได้มีรถดีๆ ไว้ขี่ที่ราคาไม่แพงนะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ